คิดไม่ถึง
ความเสียหายประมาณเท่าไหร่ได้ครับป้า
70 ล้าน
มหกรรมยกเค้าครั้งประวัติศาสตร์โจรงัดโรงแรมหรูเกาะสมุยขโมยไปทุกอย่างทั้งเฟอร์นิเจอร์สายไฟ งัดยันลิฟต์เจ้าของลงทุนกว่า 400 ล้านเห็นข่าวแล้วแทบช็อก เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ความเสียหายเป็นไงบ้างครับ
ก็ เยอะมาก
ทุกห้องเลยไหม
ทุกห้องเรียบร้อยพร้อมที่จะเปิดแต่มันติดโควิดเลยต้องปิด
อืม
ที่ดู ว่างๆนี้หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนี้เรียบร้อยหมด
คือพร้อมเปิดอยู่แล้วใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
พร้อมเปิดอันนี้ ครับเดี๋ยวป้าจะตอนนี้อย่าเพิ่งนั่นก่อนแต่ป้าจะเล่าให้ฟังอันนี้นะ
ครับ อ่า ครับผม
มันมีไอ้ปิดเรียบร้อยหมดแล้ว กระจกอะ
คือกั้นเป็นห้องหมดแล้วมีกระจกปิดหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วตรงนี้กระเบียงก็เรียบร้อย
มีราวกันตกอะไรเรียบร้อย
เรียบร้อยทั้งหมด483ห้อง คือน้องหันไปดูดิ
อืม ครับ
นั่นแหละหันไปดูเกลี้ยงเลย
อ่า อืม
แล้วก็อันนี้เรียบร้อยพร้อมที่จะเปิด ส้วมเรียบร้อยแล้วนั่นกระจกน้องดูอันนั้นมันถอดแต่มันยังไม่ได้เอาไปนั่นน่ะ
กระจกเต็มถอดใช่ไหม
นั่นแหละถอดยังไม่ได้เอาไป
แล้วเขาเข้ามาก่อเหตุนานหรือยังครับป้าดูแล้ว
ก็ หลายเดือนที่ป้าไม่ได้มาเพราะว่าคือแต่ก่อนป้าก็มาบ่อยๆแล้วตอนหลังแบบล็อกเรียบร้อยเราก็คิดไม่ถึงว่าจะโดนอย่างนี้ถือ ทุกห้องปิดเรียบร้อยหมายถึงว่าบ้านปิดไว้
ก็คือเป็นห้องเป็นเรียบร้อยล็อกประตูข้างหน้าเรียบร้อย
เรียบร้อย
แต่
เรียบร้อยหมดเลยไฟอะไรมีเรียบร้อยหมด
เราไม่คิดว่าเขาจะเข้ามารื้อขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะ
คิดไม่ถึง
ปกติเรามีคนเฝ้าไหมครับ
ตอนแรกๆกับป้าก็จ้างไงแต่ว่าพอว่าดูว่าเรียบร้อย
ครับ
ก็นึกไม่ถึงว่าจะโดนงัดแงะ
อืม
ถ้าว่าเปิดโบโจอยู่ก็ ว่าไปอย่างแต่อันนี้มันปิดเรียบร้อยป้าก็นึกไม่ถึงไง
อืม ความเสียหายประมาณเท่าไหร่ได้ครับป้า
70 ล้าน
ประมาณ70 ล้านเลยนะครับ
70 ล้านเขาว่าป้าไม่ได้พูดเองนะ เขาคำนวณ
อืมก็คือวัสดุที่เราโดนที่
โดน
หายไปแล้วก็โดนทำลายไปด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่าของในของดีของแท้หมดทุกอย่าง
เวลาต่อมาตำรวจเกาะสมุยสามารถจับแก๊งงัดแงะได้แล้ว 6 คนพร้อมกับของกลาง แต่ป้าเจ้าของโรงแรมเชื่อมีมากกว่านั้น ตอนนี้หมดเงินทุนสร้างแล้วพร้อมปล่อยให้คนอื่นดูแล
ที่ลำบากว่าล้านก็มันอย่างหลักได้มันที่ลำบากได้เร็วนะ
ตอนนี้เห็นว่าจับกุมผู้ต้องหาได้มาหนึ่งรายอันนี้ถือว่า
ถ้าจะสาวจริงๆอาจจะถึงนะ
ครับ
แต่คิดว่าคงไหลพวก
คิดว่าเป็นขบวนการใหญ่เลยใช่ไหมอย่างนี้
ใหญ่แต่ไม่ได้ด้วยกันนะอาจจะมึงไม้กูเหล็กอะไรก็พอรู้ก็
ก็คือรู้ว่า
แต่มันไม่ได้หนึ่งเจ้าพูดง่ายไม่ได้หนึ่งเจ้า
ไม่ใช่หนึ่งเจ้าก็คือรู้ว่าพอเข้ามาได้ไม่มีคนเฝ้าก็คือเข้ามากันเลย
เข้ามา ก็มันก็พักพวกกันนั่นแหละนอกจากมันพูดหรือไม่พูด
แล้วหลังจากนี้ป้าจะซ่อมแซมให้มันกลับมาเปิดเหมือนเดิมไหมครับดูแล้ว
ป้าไม่มีกำลังหรอกแต่ว่ามีคนก็สนใจไง
อ๋อ
มีคนก็สนใจ
อาจจะปล่อยให้คนอื่นเข้ามา
ใช่
มาเช่าช่วงต่อไปเลยใช่ไหมครับคือป้าไม่คือไม่มีกำลังที่จะทำต่อแล้วอืม
ใช่ใช่ใช่ ไม่ ไอ้เรื่องไอ้เสียหายนี่มันก็เสียไปแล้วเราอ่ะ ก็ได้แต่ว่าอยากจะไอ้ดัดนิสัยพวกอย่างนี้บ้างแล้วเกาะสมุยก็ทีนี้ใช่ไหมเราก็อาศัยท่องเที่ยว ถ้าเราไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้ใครจะกล้ามากล้าลงทุน
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ